บอกเลยว่าบ้านเรากำลังโดนผลกระทบเรื่องน้ำท่วมเนี่ยเยอะมากๆเลย แล้วก็พายุก็ยังไม่หยุดเช่นเดียวกันนะคะ
ใช่ครับ
ตอนนี้มีล่าสุดเลยค่ะ พายุโซนร้อนซูลิกค่ะ
อืม
กรมอุตุนิยมวิทยานะคะอัปเดตเส้นทางพายุ depression ในทะเลจีนใต้นะคะว่าขณะนี้นะได้พัฒนาเป็นพายุโซนร้อนซูลิกแล้วค่ะ แต่เขาบอกว่าลูกนี้จะไม่พัฒนาเป็นพายุไต้ฝุ่นแบบยางินะคะเพราะว่าเข้าใกล้ชายฝั่ง
อืม
ซึ่งช่วงบ่ายวันนี้จะมีการเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งเวียดนาม และจากนั้นช่วงดึกจะเข้าสปปลาวต่อไปนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นในประเทศไทยคืออะไร คือเกิดฝนตกหนักถึงหนักมากวันนี้นะคะจนถึงวันพรุ่งนี้นะคะ
อืม
โดยภาคอีสานตอนบน และตอนกลางเตรียมรับมือด้วยนะคะ เริ่มจากจังหวัดสกลนคร นครพนม มุกดาหาร หนองคาย บึงกาฬจะโดนก่อนเพื่อนเลยค่ะพี่ตุ๋ยคะ
อ่าทางอีสาน
แล้วจากนั้นนะคะก็จะไปต่อกันที่ภาคเหนือด้านตะวันออก แล้วก็ตอนล่างช่วงวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด กันยายนนี้นะคะ
อืม
ซึ่งกรมอุตุบอกว่านี่ถือว่าเป็นพายุลูกแรกของปีที่เข้ามาประเทศไทยโดยตรง และเราคาดการณ์มาไว้นะคะว่าตอนนี้มีมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาจากประเทศจีนด้วย และจะเจอกับพายุลูกนี้ ซึ่งมีความเป็นไปได้อยู่สองอย่างนะคะคุณผู้ชมก็คือพายุจะแรงขึ้น หรืออ่อนกำลังลงเมื่อเข้าประเทศไทยนะคะแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยก็จะทำให้เกิดฝนตกอย่างอย่างหนักนะคะอืม
อ่านะฮะคือตอนนี้พายุไม่ว่าจะมากี่ลูกกี่อะไรอ่ะสิ่งที่ชาวบ้านอยากรู้ที่สุดนะระบบเตือนภัยอ่ะช่วยเตือนภัยบอกฉันหน่อยนะว่าฉันต้องยกของขึ้นที่สูงน้ำจะมากี่โมงน้ำมันมาหนักไหมน้ำป่ามันมาไหมแล้วก็รวมถึงเรื่องของอ่ะเงินเยียวยารัฐบาลอนุมัติมาแล้วจะจ่ายฉันเมื่อไหร่เพราะเชียงรายตอนนี้คือตัวอย่างแล้วคุณผู้ชมฮะอย่างที่คุณบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีบอกอย่าใช้คำว่าเริ่มต้นใหม่
ค่ะ ใช่ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ ค่ะ
ติดลบทั้งนั้นฮะ
ค่ะ